Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use.
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับช่างบ้านๆใครๆก็ทำได้ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการรีวิวตัวปืนนะครับที่ว่าผมไปซื้อจาก โครงการสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ อ่ะที่ว่าผมรีวิวเจ้าตัวใบปสามนะครับวิธีการขอใบปสามนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการไปซื้อปืนมานะครับจากกรุงเทพนะครับ ยี่ห้อปืนเทารัสนะครับนี่นะครับ เทารัสเนี่ยก็จะ เป็นปืนของสัญชาติบราซิลนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยว จะมาแกะดูข้างในกันเลยนะครับว่า เจ้าตัวปืนเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนนะครับของเทารัสนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับ อ่ะนี่นะ อ่ะนี่นะครับก็ผมก็ได้ไปซื้อเจ้าตัวปืนเทารัสนะครับ G สาม นะครับ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาตัวปืนให้ดูนะครับนี่นะครับ เป็นเทารัส G สาม นะครับอ่ะเป็นตัวปืนเก้ามมนะครับนี่นะครับเขาก็จะเขียนที่สไลด์อยู่นะครับเก้าคูณสิบเก้านะครับอ่า ก็ รูปเก้ามมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นะครับ อ่า อ่ะทีนี้ ผมก็จะพามารีวิวดูนะครับว่าเขาแถมอะไรกัน มาให้บ้างนะครับอ่ะ ก็ อันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวปืนนะครับ แล้วก็ แมกกาซีนเนี่ยจะแถมมาสามอันนะครับนี่นะครับ อันนี้บรรจุได้สิบห้านัดนะครับนี่นะครับ แล้วก็ เขาจะแถมสามแม็กเลยนะครับอีกสองแม็กเนี่ยจะเป็น บรรจุได้สิบเจ็ดนัดนะครับนี่นะครับ สิบเจ็ดนัดทั้งคู่เลยนะครับ นี่นะครับ สิบเจ็ดนัดนะครับ ก็ ที่ว่าผมเลือกเจ้าตัวปืนเทารัสเนี่ยของแถมเนี่ยก็ให้แมกกาซีนสามตัวนะครับก็ จะได้ ไม่ต้องซื้อ รอบหลังครับ แถมราคาก็ย่อมเยานะครับ ตัวนี้เนี่ยผมซื้อในโครงการสวัสดิการกรมการปกครองนะครับเจ้าตัวปืน G สาม ตรงนี้เนี่ย ราคาก็จะประมาณที่ว่าผมซื้อตัวนี้เนี่ย มัน สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจากร้าน ร้านปืนเนรมิตนะครับวังบุรพากรุงเทพนะครับ ถ้าจะเป็น ตัวสีดำทั้งหมดเนี่ยก็จะมาประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับก็จะถูกหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าผมซื้อสีนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าชอบนะครับแต่ว่ามันสีเทาสีดำมันหมดนะครับก็เลยซื้อแบบ ซื้อสีเทาตัวเฟรมเนี่ยสีเทาแล้วก็สไลด์สีดำนะครับก็ราคาตัวนี้เนี่ยก็จะประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ก็ มันจะโดนค่าตัดโอนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสี่ร้อยนะครับ ก็โดยประมาณก็ โดยประมาณก็ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะครับ อ่ะ มาดูในกล่องนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ เขาจะแถมแม็ก สามอันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นที่โหลดกระสุนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เวลาเราจะใส่กระสุนก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ที่ว่าใส่ในตัวลำกล้องนะครับ เวลาเราไปพก ที่สนามกีฬายิงปืนนะครับ แล้วก็จะแถม แส้นะครับ ทำความสะอาดลำกล้องนะครับ อ่ะ ตัวนี้ ไม่มีอะไรนะครับ ก็ จะจะจะเขาเรียกไงกระดาษที่ว่าห่อม ห่อปืนมานะครับ อ่ะ อันที่จริงเนี่ยปืนสวัสดิการมันมีให้เลือก หลายยี่ห้อนะครับ แล้วก็หลายรุ่นมากนะครับ แต่ว่าที่ว่าผมซื้อตัดสินใจซื้อปืนเทารัสตัวนี้เนี่ย มันรู้สึกว่ามันครอบคลุมนะครับ แล้วก็ คุ้มค่ามากที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ มาดูเจ้าตัวปืนนะครับ เจ้าตัวปืนเนี่ยจะเป็น เฟรมล่างเนี่ยจะเป็นโพลิเมอร์นะครับ อ่ะ แล้วก็สไลด์เหล็กนะครับ แต่ว่าลำกล้องเนี่ย เราจะได้ลำกล้องสเตนเลสนะครับ ถ้าเราไปซื้อเจ้าตัวกล็อกเนี่ย มันจะเป็น ลำกล้องก็เหล็กนะครับ แล้วก็สไลด์ก็เหล็กนะครับ อ่า แล้วก็ safe ก็ไม่มีนะครับ ตัวนี้มี safe ด้วยนะครับ ถ้าเวลาเรา safe เนี่ย มันจะดึงสไลด์ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ ก็ปลอดภัยนะครับ เผื่อเวลาลูกลูกเราไปจับเนี่ย มันก็จะดึงสไลด์ไม่ได้นะครับ อ่า แล้วพอเวลาเราขึ้นลำเสร็จเนี่ยนะ สมมุติว่า เราใส่ลูกเข้าไปแล้วเนี่ย พอเวลาเรา safe เนี่ย มันก็จะยิงไม่ได้นะครับ อ่า ผมก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวปืนเทารัสนะ อ่ะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนข้างในเนี่ยมันจะมีตัวปืนนะครับ ไอตัว นี่นะครับ ตัวคู่มือนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เจ้าเอกสารตัว ให้เราพก พอเวลาเราไปซื้อเนี่ยให้เราพกกลับนะครับ เผื่อเวลามีเจ้าหน้าที่ตำรวจจับขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ อ่า ให้เขาดูนะครับว่าเราเราซื้อปืนถูกกฎหมายนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ย ก็ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มมากที่สุดแล้วกับสำหรับผมนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวปืนเทารัสตัวนี้มานะครับ อ่ะ อันนี้ มันไม่มีกระสุนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลอง จะให้ดูนะพอเวลาเราดึงสไลด์เนี่ย มันก็จะเห็นแม็ก ลิ้นแม็กสีเหลืองชัดเจนเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะ อ่ะลองดูนะ พอเราเอาลงเนี่ย ขึ้น safe นะครับ อ่ะจะยิงไม่ได้นะครับอ่า อ่ะนี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวนะครับเจ้าตัวปืนนะครับที่ว่าผมไปซื้อมานะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ย มันวิธีการถอดสไลด์มันก็คล้ายๆกล็อกนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวก่อนจะลากันไปเดี๋ยวจะพามาดูวิธีการถอดดูนะครับ ผมเลือกตัวนี้เนี่ยมันเป็นลำกล้องสเตนเลสนะครับเนี่ย วิธีการถอดก็ง่ายๆนะครับดึง ให้มันพ้นเจ้าตัวนี้นะ อ่ะดูกัน แล้วก็ปล่อยไปไปนะนี่นะครับ แค่นี้นะครับ นี่นะครับโครงก็หนานะครับนี่นะครับ เจ้าตัวนี้มันจะมีสมอกั้นเข็มแทงชนวนนะครับอ่ะ ตัวนี้จะเป็นสปริงแบบ สองชั้นนะครับ นี่นะครับ เจ้าปืนเทารัสตัวนี้เนี่ยมันเป็นลำกล้องสเตนเลสจริงนะครับอันนี้ตอนที่ว่ามีโรเนี่ยเราผมไปลองยิงมาแล้วนะครับ นี่นะครับ ระบบ safety นะครับลองดูนะครับ อ่ะพอเวลาเรา ยิงเนี่ยมันไม่โดนนะครับเข็มมันไม่ออกพอเวลาเรากดเจ้าตัวตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย เจ้าตัว สมอกั้นเข็มเนี่ยมันก็จะทะลุนะครับนี่นะครับ ก็ระบบ safety ตัวนี้เนี่ยมันเยอะนะครับก็เลยผมตัดสินใจซื้อเจ้าตัวปืนเทารัสนะครับ ก็คลิปก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็น ประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ว่ากำลังตัดสินใจที่ว่าจะซื้อปืนนะครับก็ จะได้ดูตัวนี้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ อ่า ส่วนวิธีการประกอบก็ง่ายๆนะครับดึงเข้ามา นี่นะครับ แค่นี้ก็เข้ามาแล้วนะ อ่า อ่า ประกอบกับคืนที่เดิมนะ อ่ะนี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ